ก็สำหรับตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะมาหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งกันนะ ก็หาวิธีการโดยการสร้างสี่เหลี่ยมเป็นแท่งขึ้นมา ในตัวอย่างเนี่ยก็สมมุติว่าสร้างมาสัก 5 แท่งแล้วกัน ก็สมมติว่า 5 แท่งเนี่ยมีความยาวเท่ากันนะ อันนี้เริ่มจากจุด A แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ B ตัวเนี้ยคือความยาว เดลต้า x เท่ากัน แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือค่า x 1ตรงนี้ค่า x 2ตรงนี้ค่า x 3อันนี้ค่า x 4อันนี้ค่า x 5คราวนี้เดลต้า x เนี่ยมันก็คือ b ลบ a แล้วก็ทั้งหมดหารด้วย n n เนี่ยมันคือจำนวนแท่งในที่นี้มันมีอยู่ 5 แท่งนะเดลต้า x ก็คือเกิดจาก b ลบ a ทั้งหมดหารด้วย 5 นั่นเอง ถ้ามันมี 5 แท่งนะคราวนี้เนี่ยความสูงตรงเนี้ยมันหามาจากการแทน x 1เข้าไปในฟังก์ชัน f(x) ก็จะได้ความสูงออกมา ความสูงตรงเนี้ยก็หามาจากการแทน x 2ในฟังก์ชัน f(x) มันก็จะได้ความสูงออกมา ความสูงในที่นี้เนี่ยก็เกิดจากการแทนค่า x 3เข้าไปในฟังก์ชัน f(x) ก็จะได้ความสูงออกมา ความสูงในที่นี้ก็แทนค่า x 4เข้าไปในฟังก์ชัน f(x) ก็จะได้ความสูงออกมา ความสูงตัวนี้ก็แทนค่า x 5เข้าไปในฟังก์ชัน f(x) ก็จะได้ความสูงออกมา คราวนี้ถ้าเราจะมาหาพื้นที่รูปโค้งเนี่ยก็คือการหาพื้นที่ตรงเนี้ยหาพื้นที่แท่งสี่เหลี่ยมทั้ง 5 แท่งถูกป่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยมทั้ง 5 แท่งเนี่ยหายังไง ก็สมมติ A คือพื้นที่ทั้งหมดนะ พื้นที่ตรงเนี้ยถ้าเป็น 5 แท่งเนี่ยเอามาบวกกันเนี่ยเราก็จะเขียนเป็นแบบนี้ได้ คือมันเกิดมาจากตัวนี้ถูกไหม คือแท่งแรกอ่ะมันก็ต้องเอาความยาวตัวเนี้ยคูณความสูงตัวเนี้ยถูกป่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เกิดจากกว้างคูณยาว ก็เลยเกิดแบบนี้ขึ้นมา รูปต่อไปก็เอาความยาวคูณความสูงตรงเนี้ย รูปต่อไปก็เอาความยาวคูณความสูง ทำไปเรื่อยๆจนถึงรูปที่ 5 อย่างเงี้ยนะ คราวนี้เนี่ย การที่เราเอา5แท่งมาบวกกันอย่างเงี้ย มันเขียนยาวไป ก็จะเขียนย่อโดยการใช้สัญลักษณ์ซิกมานะ ก็ใช้ซิกมา i เท่ากับ1ถึง5นั่นเอง ถ้า x เนี่ยมันมีตัวเลข1 2 3 4 5เนี่ย ตอนเนี้ยเราก็จะให้มันเป็น xi ไปละ เพราะว่าเราใช้สัญลักษณ์ซิกมาใช่ปะก็ใช้ตัวแปร i เข้ามากำหนด มันจะได้ดูสั้นขึ้น แล้วก็คูณกับเดลต้า x ตัวนี้ก็คือเป็นพื้นที่5แท่งเอามาบวกกัน ซึ่งพื้นที่5แท่งตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นพื้นที่ประมาณพื้นที่รูปโค้งอะที่ต้องใช้เครื่องหมายประมาณเนี่ย เพราะว่าไอ้ตรงเนี่ยคือเนี่ยเห็นป่ะส่วนที่มันแหว่งแหว่งว้าวๆไปเนี่ย ส่วนที่มันขาดหายไปพวกเนี้ยเราไม่ได้ไปคิดมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่5แท่งที่เป็นสีเขียวตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เท่ากับพื้นที่รูปโค้งที่เป็นทางโค้งเนี่ย เพราะนั้นวิธีการเอารูปสี่เหลี่ยม5แท่งมาบวกกัน ก็เป็นวิธีการประมาณพื้นที่รูปโค้งเท่านั้นเอง ก็เลยต้องใช้เครื่องหมายประมาณนะ